ไม่สนใครรถถูกรถแพงกว่าติดไฟแดงมันกันไงไม่เคยอวดโอ้คุยววันเนื้อใครเกงตัวเสม,มอสไตล์กูอิสมาไลจบการศึกษาแค่ป .6 เก่งอะเรแค่เรศเพลเรียนไม่จบแม่กูร้องไห้ดากูไอ้ลูกมันทกข์แม่ลงในเรียนรถเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ได้ตังค์วันแรก 100บาทผ่านทุกผ่านร้อนก็แทบกดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานเพรามึงจะมีราคาแล้วไห้ว่นตอนนี้เสือกมาเรียกกูสุบ oh, <yeah. S 1> ไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟัน,ฟนถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ในราาักลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีจงยือบนท่าสุขาจงอย่าเดินกลับลักไอ้หยุดยังกับสัตย์าไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันา อาทิแม่รักลามมึงจงฟังให้ดีถ้าตียังยืดบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังขับสนธานณะตอนนี้ดีเหลือกเกินกับครึ่งชีวิตที่ถ้าเชิดชื่อเสียงเงินทองที่กูมี <S <S เลียงกูไม่ได้ว่าคอนตจะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากรกากําหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีคอยอยู่ได้กูไม่แค่คคำคนกูไม่สนธรรม มีคนรักต้องมีคนเปลี่ยนน้องเอ๋ยทรมาได้ยามไม่มีคนเหยียบจมยามดดดีคนอิจฉาที่เจอมาเยอะน้องเอ๋ยตั้งแต่เป็นศพตาไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามจงฟังไอ้ดีถ้าตียังยืนบ,บนผ้าสุธาจงอย่าเดิมกรับหลังเดือดยังกับสัตว์ตายไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟันตายถ้ ชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่รักลาม,มึงจงฟังให้ดีาติียังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังหเหดูยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลาม,ม